ชาวเน็ตระทึกป๊อบ ปองกูลเอาจริงเรื่องฟ้องแล้ว แฟนๆ พร้อม support ด้านหลังสุดๆ เมื่อนักร้องหนุ่มป๊อบ ปองกูลออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการฟ้องดำเนินคดี โดยระบุว่า ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าฟ้องได้จนรู้ว่าฟ้องได้นี่แหละนะโอเค และไม่เกี่ยวกับบุคคลนะครับ ผมเชื่อในการวิจารณ์ส่วนบุคคล และผมยอมรับได้ในสิ่งนั้น ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเลยครับ จากข้อความดังกล่าวแฟนๆ ต่างคาดเดาว่า น่าจะเป็นประเด็นที่มีเพจมีชาวเน็ตบางคนนำภาพไปเปรียบเทียบกับประเด็นดราม่าของนักร้องสแตมอภิวัตที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ และคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปาก ด้านแฟนๆ ก็ได้แสดงความคิดเห็นกันว่า สนับสนุนให้ฟ้องค่ะเหมือนเขาเอาไปแขวนให้คนอื่นมาด่าเลยค่ะ ต้องแบบนี้ครับพี่อยู่ๆก็เอาไปขุดพูดสนุกปากกันเฉย ดีค่ะเขาจะได้รู้การวิจารณ์คนอื่นอย่างสนุกปากมีราคาที่ต้องจ่าย เห็นด้วยมากๆค่ะต้องมีบทเรียนให้คนพวกนี้ ได้จดจำไปตลอดชีวิตทำอะไรก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาด้วย กอดก่อนนะพี่ป๊อปเราต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ไม่ให้ใครมาล้ำเส้นอย่าใจอ่อนสงสารก่อนนะพี่ สนับสนุนให้ทำเป็น case study ค่ะคนบางคนก็ติดอยู่กับอดีตเอาแต่เรื่องในอดีตคนอื่นมาขุดคุ้ย ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ใช่คนดีอะไร รอพี่ป๊อปเรื่องนี้อยู่เลยเอาสักทีพวกคอมเมนต์สนุกปากจะได้หุบปาก จริงนะกรณีของพี่ป๊อปไม่น่าเอามายุ่งด้วยเลยเรายังคิดอยู่ว่าทำไมถึงเอามารวมด้วย งองอ